โอเค ตอนแรกเตรียมไว้แล้วนะวันนี้ค่อนข้างคิดคำไว้ในหัวรอแล้วว่าน่าจะได้คุยเรื่องเหมือนสัปดาห์ก่อนแน่ๆเลย แต่ถ้าอย่างนี้ก็ดีฮะ ไม่ต้องมาพูดให้เหนื่อยด้วย แต่ก็ยังมีนิดนึงนะไอ้ตรงประโยคที่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะมันไม่เหมือนแค่ประโยคการที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็สัญญากันเฉยๆไง รู้สึกว่าอนาคตแม่งต้องมีอะไรแน่ๆ แล้วก็ส่วนปมของเรื่องน้องชิเซก็ไม่ได้ถือว่าปล่อยทิ้งไว้ทีเดียว ในตอนนี้ก็มีเล่นอยู่นึกว่าจะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างสินั่นแหละก็คิดว่าหรือว่าตอนนี้จะไม่เล่นหรือว่าจะปล่อยทิ้งเลย แล้วก็ค่อยๆยัดรวมกันไปในตอน 12 ทีเดียว แต่สรุปก็ยังมีเล่นอยู่ ในตอนท้ายก็ ดีอะดี โอเค เย็นลงละ <laughs> เย็นลงละ ตอนนี้มันมีปมเรื่องอื่นที่ผมอยากให้อนิเมะเล่นอยู่ แต่เวลาที่เหลือตอน2ตอนเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่พอ อย่างเรื่องที่พูดไปอะไรอย่างแบบปมของฮิมาริเกี่ยวกับครอบครัวหรือเรื่องของชิเซ แต่อย่างของชิเซอะเอาจริงๆอาจจะเรียกว่าไม่ได้แปลกใจขนาดนั้นแล้วกัน ถ้าไม่มีก็เฉยๆ แต่ถ้ามีเล่นก็ไม่แปลกใจกับความสัมพันธ์ของชิเซกับไซโตะนะจะว่าไงพอเริ่มดูอนิเมะเยอะเข้าเยอะเข้ามันก็เริ่มได้เจอแบบความสัมพันธ์พี่น้องที่ไม่ค่อยเหมือนพี่น้องเยอะเกินไปเลยมั้ง ไม่นับแบบว่าไอ้ที่มันข้ามไปเลยนะ นับแบบไอ้ที่มันเป็นพี่น้องกันจริงๆแหละ ไม่ได้แบบมีความรู้สึกทางรักใคร่อย่างนั้น แต่ว่าแค่ดูการกระทำมันจะดูเวอร์เกินเบอร์พี่น้องกันไปจริงๆเฉยๆอ่ะหรือผมเห็นอะไรแบบนั้นมาเยอะวะ ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกแปลกอะไรกับของคู่นี้เท่าไหร่
ともかくだ小僧、貴様も今日から武装探偵社が一軍。故に周りに迷惑を振りま。
แต่มันแบบว่าถ้าเล่นแล้วก็อยากให้เล่นที่สุด แต่เวลามันไม่น่าจะพอนี่ไงเต็มที่ตอนได้เคลียร์ได้แค่เรื่องเดียวคือเรื่องนั่นแหละไอ้เรื่องของฮิมาริกับอาคาเนะนั่นแหละที่เหลืออยากรู้คงต้องไปตาม LN หรือว่ามังงะนู่นแหละแล้วก็เรื่องที่อยากเล่นสุดก็คงนั่นแหละเรื่องครอบครัวของฮิมาริแต่ก็อย่างที่พูดไปฮะ เวลาไม่พอ <laughs> ผิดคาดจากที่ผมคิดไว้หน่อยหนึ่งนะตอนนี้เอาจริงอะผมคิดว่าตอนนี้อาจจะเป็นตอนที่เรียกว่าอาคาเนะฮิมาริแล้วก็ไซโตะอาจจะแบบเคลียร์หรือพูดคุยหรือแบบจัดการกับปัญหาตรงนี้ให้มันเสร็จสรรพไปเลยถือซะว่าเป็นตอนที่ให้เห็นความรู้สึกของจิเซ่แล้วกัน <laughs> แล้วก็ได้เห็นความสัมพันธ์ของไซโตะอาคาเนะที่มันใกล้ชิดขึ้นใกล้ชิดมากขึ้นก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าแน่นอนเรามาดู rom-com เป้าหมายเราคือสิ่งนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะกูมาดู rom-com กูไม่ได้ต้องการดราม่า <laughs> กูต้องการดูคนหวานกันกูต้องการน้ำตาลกูต้องการอินซูลิน เป็นไรเนี่ยแต่งงานกับผู้ชายคู่กัดตัวร้าย สัปดาห์หน้าก็ตอนท้ายละหลังจากต้นปีผ่านมาก็ไวเหมือนกันนะรู้สึกว่าไวมากเลยเอาว่าไปละ จ้ะ
We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.